สวัสดีครับ TAROTมาแล้วนะครับ นี่คือดวงประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับในเรื่องของความรัก ความรักนะครับสำหรับคนโสดบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะฮะคุณมี passion นะครับใหม่ๆเข้ามานะครับผม อืมกำลังแอบชอบใครอยู่หรือเปล่านะฮะรวมถึงว่าก็มีคนที่กำลังมองคุณอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ เอ่อต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะครับ ช่วงนี้นะฮะยังดูจะเป็นเขาเรียกว่ามีสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามานะครับทำให้คู่ของคุณน่ะรู้สึกมี passion อยู่เสมอนะครับผม ในเรื่องของการงาน นะครับ ในเรื่องของการงานอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะระวังนะครับ จะเขาเรียกว่าเสียอกเสียใจกับในเรื่องของการงานนะครับ ระวังโดนขโมยผลงานสักนิดหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของการเงินและโชคลาภ การเงินและโชคลาภดีมากๆเลยนะครับ การเงินที่คุณรอให้คนมาช่วยเหลือ ดูว่าจะมีคนมาช่วยเหลือคุณนะครับ ส่วนโชคลาภนั้นนะครับ ลองดูนะครับ มีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการด้วยนะครับผม เอาละครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ ถ้าหลอดมาแล้วนะครับ กดหัวใจนะครับ คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ